ประเทศไร้พรมแดนไร้สงครามระหว่างประเทศ พรมแดนเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ พรมแดนในฝันของอาเซียนไทย กัมพูชา พม่า ลาว มาเลเซีย บาเลอแฮท่อเป็นเทศบาลของประเทศเบลเยียม ซึ่งมี 22 เขตที่แยกตัวออกมา Exclave โดยถูกล้อมรอบด้วยดินแดนของประเทศเนเธอร์แลนด์ส่วนบาเลนัสเซาเป็นเทศบาลของเนเธอร์แลนด์ที่ล้อมรอบเขตเหล่านี้ และยังมีเขตย่อยของเนเธอร์แลนด์อีก 8 แห่งที่อยู่ภายในพื้นที่ของเบลเยียมอีกทีหนึ่ง เรียกว่า Outer Exclave เมื่อรวมกันแล้วเขตเล็กเขตน้อยเหล่านี้มีมากถึงกว่า 30 แห่งทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่พรมแดนที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ประวัติศาสตร์และพรมแดน พรมแดนที่ยุ่งเหยิงนี้เกิดขึ้นจากข้อตกลงในสมัยกลางราวคริสตวรรษที่ 12 ระหว่างขุนนางของเบรดา ตระกูลเนสซอกับดยุคแห่งบราบัน โดยเป็นผลของการแบ่งกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อผลประโยชน์ทางศักดินาในยุคนั้น ต่อมาเส้นแบ่งเขตแดนเหล่านี้ถูกรับรองอย่างเป็นทางการในสนธิสัญญามาดริดปี 1843 และยังมีการเจรจาปรับแก้อย่างต่อเนื่องจนถึงปี 1995 จึงสามารถระบุขอบเขตอย่างแน่ชัดสำหรับที่ดินทุกแปลง ชีวิตประจำวันในเมืองพรมแดน เส้นพรมแดนที่ตัดผ่านเมืองมีการทำเครื่องหมายชัดเจน เช่นพื้นถนนถูกติดกระเบื้อง หรือหมุดเหล็กเล็กๆ พร้อมสัญลักษณ์ B เบลเยียม และ NL เนเธอร์แลนด์ ที่น่าสนใจคือหลักการที่ใช้ในการตัดสินว่า สิ่งปลูกสร้างอยู่ในประเทศไหนคือกฎประตูหน้าจูวูเดรหมายความว่าหากประตูหน้าบ้าน หรือร้านค้าเปิดไปทางฝั่งไหนก็ถือว่าอยู่ภายใต้กฎหมายและภาษีของประเทศนั้น มีบ้านหรือร้านค้าหลายแห่งที่ถูกพรมแดนตัดผ่านกลางอาคาร และบางครั้งถึงกับมีหมายเลขบ้านของสองประเทศธงชาติสองผืนกล่องจดหมายสองใบอยู่ในจุดเดียวกันเลยทีเดียว การบริหารและบริการสาธารณะ แม้ว่าจะเป็นเมืองเดียวกันในเชิงกายภาพ แต่ทั้งสองเทศบาลยังคงแยกการบริหารออกจากกันชัดเจน มีนายกเทศมนตรีคนละคนศาลากลางคนละแห่งสถานีตำรวจคนละแห่งรวมถึงระบบกฎหมาย และภาษีของแต่ละประเทศ อย่างไรก็ตามก็มีบางบริการที่ทำงานร่วมกันเช่นหน่วยดับเพลิง ซึ่งรวมกันตั้งแต่ปี 2010 เพื่อความสะดวกในการตอบสนองเหตุฉุกเฉิน ในทางกลับกันบริการพื้นฐานบางอย่างยังแยกกันชัดเจน เช่นระบบไฟฟ้าโทรศัพท์ไปรษณีย์หรือแม้แต่หมายเลขทะเบียนบ้าน สิ่งแปลกและชีวิตที่ไม่เหมือนใคร พื้นที่แห่งนี้มีหลายเรื่องน่าสนใจ เช่นราคาน้ำมันในเบลเยียมถูกกว่าทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ทำให้ชาวดัตช์มักจะเข้าไปเติมน้ำมันฝั่งเบลเยียมอีกทั้งเบลเยียมยังอนุญาตให้ขายดอกไม้ไฟได้ตลอดทั้งปีทำให้ร้านค้าจำนวนมากตั้งอยู่ในเขตเบลเยียมแต่ใกล้พรมแดนเพื่อรองรับลูกค้าจากฝั่งดัตช์ ในอดีตวันอาทิตย์เป็นวันห้ามเปิดร้านในเนเธอร์แลนด์แต่เบลเยียมไม่ห้ามทำให้ร้านค้าหลายแห่งเปิดฝั่งเบลเยียมเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดดังกล่าวแม้ตอนนี้ข้อห้ามจะผ่อนคลายแล้วก็ตาม การท่องเที่ยวในบาล ด้วยความที่เนเธอร์แลนด์และเบลเยียมเป็นสมาชิกของข้อตกลงเชงเก้นทำให้ไม่มีด่านตรวจคนเข้าเมืองระหว่างกันนักท่องเที่ยวสามารถเดินผ่านพรมแดนหลายครั้งในเวลาเพียงไม่กี่นาที โดยไม่ต้องแสดงเอกสารใด ฮ่าฮะ เมืองนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักเดินทางที่สนใจเรื่องพรมแดนภูมิศาสตร์ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยมีเส้นทางเดินเท้า และจักรยานพาดผ่านพรมแดนต่างๆ พร้อมป้ายธงบอกชื่อประเทศ และเครื่องหมายแบ่งเขต สรุป บาเลอแฮทอกบารือเลนัตสูคือจุดที่ประวัติศาสตร์ยุคศักดินาได้สร้างปริศนาพรมแดนที่ซับซ้อน และน่าหลงใหลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ในความซับซ้อนนั้นก็เต็มไปด้วยความร่วมมือความอดทน และความสร้างสรรค์ของผู้คนที่อยู่ร่วมกันแม้จะอยู่ใต้กฎหมาย และรัฐบาลต่างกันก็ตาม